สวัสดีครับสำหรับมือนี้นะครับเด้อ บี เอฟ ซี มาจากแถวพระรามสามครับนะครับแถวพระรามสามครับมาเยี่ยมมายามปาทิโทมือนี้ผมก็ดีใจเนาะพี่เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีสวัสดีใครเนาะ
โอ้สวัสดีครับผม เออ สวัสดีครับผม FC มาจากพระรามสาม
โอ้
เออ FC เจ้าค่ะขอเบิ้งตลอดแม่
ครับ ที่โอ้บ่ครับ
มาพอดีมาเที่ยวเหรียญน้ำพอกันเลยแวะมาเหรียญน้ำครับ
แม่นบ่ครับ
นี่ว่าที่ท้ายมาก่อนกินตำปลาปะดิ
บ่บ่เสียบท้องบ่กินแต่ตับปลา
เออ เออเอาตายพอผม
โอ้จะว่า FC เสด็จเนี่ยซื้อมาฝากนี่
เออ
เออตายพอผม
มื้อนี้ป้าเพิ่นมีของมาตอนนะครับมื้อนี้ครับผม
มื้อนี้
เอา
ขี่รถเก๋งคันงามขนาดเลยเด้อ
มื้อนี้เอาปิ้งปลา
ไล่กันว่าบ่ปิ้งปลาบ่พี่
กินแต่ตำปลาแล้วนี่เสียบท้อง
พี่แม่นครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่ผม
เอ อ
เออเอาปิ้งปลากับแกงมาสู่
มาปลาครับ
แม่แกงน้องใหม่พร้อมตัวนี้เนี่ยอยาก
กินมื้อนี้
แกงเราไหม
ก็ด้วย
อันนี้กับปลาแดกได้เนี่ย
ครับผม ปลาเด็กบองอีกทีครับ
ผมเฮ็ดปลาแดกขายดิ
พี่
เออ
มื้อนี้มา
ผมบ่ได้ผมบ่ได้เออ
มาเยี่ยมไอ้อันครับ
พี่
เออ
โอ้เอาเลยครับตามสบาย
เห็นอ้ายเพิ่นกิน กินแต่ตำปลาได้มื้อ
โอ้ได้ของกินแซ่บๆเลยครับ
ได้ซื้อแกงมาใหม่ปิ้ง
แกง
บุ้ย
ปลา
เราไหมครับครับผม
ปิ้งปลาบัดนี้ ปิ้งปลาแม่บักแง่บัดนี้
กับปลาแดกดิ
กับปลาเด็กบวงกับเขียงหน่อไม้ครับขอบคุณเพื่อนหลายๆขอบคุณนะพี่เด้อ
อัน
ขอบคุณครับ
เยะเยะเยะอันครับ
อ่า
อัน
ครับ
หนาเจ้าในในในเบิ่งในกล่องมันคือส่งอันนี้ครับ
เป็นยังไงพี่
หนานุ่มเนี่ยไม่เห็นตัวแท้คือนุ่มแท้
แมนบ่
พี่อันถามมิลีอายุเท่าไหร่ครับนี่ครับ
ผมมองตรงผมเกิดปีสองเก้าอ๋อคิดเบิ่งว่าอายุเท่าไหร่
เฮ้ย สองเก้ากับรุ่นเดียวกับผมตัวนี้แม่
รุ่นกันรุ่นกันโอ้
ที่เหลือ ก็สิแม่นตัวละ
อยู่
ครับ
รุ่นกันตัวนี้
อะไรครับ
เออก็สิรุ่นเดียวกันแล้วครับของผมเกิดปีสองเก้า
บ่
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเลยครับ
ยิบเก้าเกิดเดือนเลยครับ
เดือนสิงหาครับผม
ปัญหาเจ้าคือส่งเถ่าแถววะเนาะ
เอาไฟ เอาไฟผูกแขนมาวันนี้
แม่นบ่ คือเท่าเท่าเท่า
เอานี่มาฝากเนี่ยเอา
เอาปลาเด็กบองที
เออปลูกละเศร้าบาทได้เนี่ยแต่ว่า
โอ้ครับครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ยัดใส่ถุงเลยพี่โอ้
แต่ว่า ขายเจ้าหาสิบบาทเด้
ครับผม <laughs> บริการอยู่แล้ว
เออนี่การ
ครับ
แต่ว่าอันเห็นแต่ในท่อทันไหมครับก็ดีใจเลยเขามาเบิง
ที่
คุณ
เขามาเยี่ยมมายา
อันเห็นเห็นผมเห็นผมใน YouTube หรือว่าใน
เอาไฟมามาวันนี้ผม
ใน
ในเพจหรือในไหน
ผมติดตามแม่นเพจเจ้าว่าที่ว่าคนติดตามไอ้แสนสามเดี๋ยวนี้ครับ
บ่แม่นแสดงว่าเพจปลอมนะ
เอ้า เอาเพจแท้คนติดตามเลยครับ
เพจเพจแท้ผมน่ะคนติดตามมาหลายพันหรอกเพจแท้
สองหมื่น
ช่องแท้ไอไอ ไอผมเฮ็ดไอ
เอา
ผมเฮ็ด
มันแสนสามดิ
ผมผมเฮ็ดเฟซเฟซผมคนติดตามสองหมื่นกว่าสองหมื่น
ซื้อยังซื้ออะไร ไอ้ซื้อยัง
เอาเพจเพจบ่แม่นเพจเจ้าบ่แสนสาม
บัว
ซื้อซื้ออะไร
โอ้เขาเอาไปหากินบ่
มันเขาเขาสิเขาเฮ็ดแม่นก็สิอาจสิแม่นมั้งครับ
เอา คือไปเฮ็ดแนวนั้นสั่นแหม่
เขาเอาไปคนด่าบ่
เพราะว่า
คุณครู
อาจสิอาจสิเฮ็ดก็ก๊อปคลิปผมไปลงนะครับ
บ่รู้ได้ตัวเอง
แม่นเอาแล้วเพิ่นเอาคลิปมาแต่ไสซั่น
น้ำ
ก็สิก๊อปเอาน้ำช่องผมมันตัว
เอาอันอันของแท้นี่บ่แม่นแสนสามบ่ครับ
เอาก๊อปเอาน้ำเฟซ บัวบัวของแสนสามปลอมแล้ว
เอา ตายบัดนี้
กับอันเพจนายอันกับปลอม
บ่
เจ้าผู้ใดไปสั่งกันมาบุ
แล้วทำได้
โอ้ย
กินตำปลาแล้วโดนเสียบท้องบ่
ครับ มันก็ถามว่าเสียบ่มันก็ก็น้อยๆครับมันก็ของของมักจะของก็กินอยู่แต่ว่า
เป็นจะเสียบท้องเนาะ
เออ
มันก็กินจน
เอาร้านร้านก็อยากถามแน่นั่นเอาให้ร้าน
เอาปลาถามยังเอาปลาถามยังกันได้อันก่อนเนี่ย
นี่
ถามถาม
ถามเอาถามเฟซบุ๊กถามเฟซ
อันนี้อันนี้มามาน้ำกันดีอยากเห็นหน้าพ่อมันวะ
แม่เอาเฟซถามดิเร็ว
โอ้
เป็นบริครับเด้อ
ซื้อยัง อ่าสวัสดีครับวันสวัสดีในอันเนี่ยคือ
เอาพี่ว่าสิ
ครับหวัดดีหวัดดีนะครับอ่า
FC นะสิถามยังก่อนเร็ว
เอฟซีอันนี้นี่
อ่า
ถามมาหนึ่ง
อ่า
ถามมาก็ถามเร็ว
ถามได้ถามได้
เอาใส่หยังก็เอา
เอาถามมายังก่อน
บ่ค่อยไทยมื้อนี้มาหานายอันเหมือนเดิม
เออ
อ่า
เออ
มาละ
ถามในอันว่าเขาเด็กน้อยอยากถามเราประกล้าถามเป็นหนังคือว่าในอันบ่มักใส่ส่งใน
เออ เออ
ว่าซั่นเป็น
เออว่าใส่ส่งในไปที่
เออ
<laughs> พอมันโล่งมันสบายดี
เออ
มันโล่งมันสบายดี
เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเออของแท้
เออบอกขึ้นไปเลย
มันโล่งมันสบายดี
มันโล่ง ครับแมนมันโล่งสบายดีครับ
โอ้อันเพจหลายๆบ่แม่นเด้เนาะ
เอาบ่แม่นมาที่ครับ
บัวบัวครับคนติดตามแสนกว่าบ่แมนครับช่องปลอม
ชื่ออะไรชื่อหยังชื่ออะไรเนาะ
อืม
ครับแมน
เอ้า
เพจเราเสือรันดิ
บ่ในอันกาฬสินธุ์นี่แหม่แสนสามไปเด้ครับ
นั่นละมันเขาก๊อปคลิปผมไปลงนะ
ปลอม
โอ้
อ๋อเพจปลอม
ผม
ยคือเฮ็ดบาปเราแต่วันนี้นี่นี่
มันคนติดตามหลายก็เพจจริง
นี่มันก็สิกอบอีกแล้วเนี่ย
ครับ
เอาเสี่ยวลงนี่
อ่ามันมันก๊อปไปเรื่อยแต่ผมตามหาตัวมันบ่ได้เลยนะมันผู้ใดเฮ็ด
นี่ เออ ฝากถึงเด้อ
เอ๊ ไปพูดนะไป
เออฝาก
อ่า
แอนเด้อ
ถึงเยอะไม่หากินเพิ่นจังซี่ไหลเหลือตนเพิ่น
แมน แมนครับอย่าไปอย่าไปเออ
บัดเรา
เออ
อย่าไปเฮ็ด
ก็บ่มีอยู่ติ
เออ
เออ
แมน
มือ
นี่เจ้าเจ้ารู้จักนี่บ่ครับนี่เอานี่เขามักเจ้าหลายได้นี่นี่ผู้นี่นี่
ครับ ที่ อ่าโอ้ยนักมวยเลยดิ
ผู้ใดนี่ เออนี่
พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
เอานี่ซื้อซื้อว่าหยังครับเนี่ย
วันฉลองเนี่ยโอ้ขึ้นแน่นอนเด้อ
ดังมาเคยเบิ่งมวยบ่เคยเบิ่งมวยมวยกาฬสินธุ์นี่เนี่ย
ที่มวยกาฬสินธุ์เลยบ่โอ้ผมบ่ค่อยได้เบิ่งปานใด
บ่นี่แม่แซมเต็มนี่มวยกาฬสินธุ์นี่วันฉลองเนี่ยเขามักเจ้าคือหยังเนี่ย
แม่น แม่นบ่
แม่นมักเจ้าหลายมักในอะไร
โอ้
เออเขาเออบัดนี้
เออ ขอบขอบคุณหลายๆขอบใจหลายน้องเอ้ย
นี่ครับพี่เคแสนใจตะวัดบ่เคยเบิ่งมักเบิ่งมวยเลยบัดนี้
มีหยังกับ เออ ผมบ่ค่อยมักเบิ่งตัว
อื
บ่พื้นมวยบ่ค่อยมักเบิ่ง
ม พวกเกิดสองเก่าได้พี่น้องรุ่นเดียวกับผมเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
มื่อนี้มื่อนี้เห็นถูกเสี่ยวอยู่เด้อ
ครับว่าครับ
เออ
อ่า
อันนี้ก็เชื่อมช่องเจ็ดสีได้นี่
อืมในอัน
แม่นบ่
ครับ
อันนี้ก็เป็นนักมวยกันบ่
มันสลองไหม
อ่าครับ ผมซื้อวันฉลองตัว
วันฉลอง
มักเจ้าไร พี่เคแสนไทยมาไทยยิ้มละครับผมขอบโอ้ขอบ
วันฉลอง ที่ ครับโอ้ได้ยินดีที่รู้จักกันครับ
คุณนะครับ ครับผม
ครับผม
นี่ได้เนี่ยคือผู้จะได้รูปวันนี้ในอันเบื้องแน่เนี่ย
ฮะ
นี่ไหม
เออ
นี่ครับนี่ผู้เดียวกันได้เนี่ย
แม่นบ่ครับ
นี่ครับผู้เดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้อ้วนอยู่
โอ้ที่
มักเจ้าหลาย
เออ
อันเฮ็ดหยังแหน่อยู่บ้านเดี๋ยวนี้
แต่ว่า อืมเฮ็ดหนึ่ง
ผมบ่ครับผมกับมิตานั่งเว้นมากับนอนเรียนจังซี่แล้วครับมี
จ้าเฮ็ดหยัง
เออเอฟซีมาว่าติ
เอฟ ซีมากับ ต้อนรับเขาจังซี่แล้วนี่
อื
บ่
อันนี้น้องเขาก็มาไกลอยู่นี่มาแถวคำม่วงอยู่นี่
ม
อืม
แถวอำเภอคำม่วงกันนี่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิถ่ายคลิปซื่อๆนี่เนาะ
แม่นครับก็เป็นงานผมแล้ว
เป็นงานเลยเด้ก็คือเป็นงาน
เขามันมันกับมันได้เงินก็เฮ็ดไปนั่นละ
อืม
เออ
ครับเออเฮ็ดไปไปเฮ็ดไปเรียนไป
เดือนนึงเดือนนึงตกตั้งหมื่นไหน
โอ้
มันก็ถามว่าตกมันก็ตกอยู่แหละครับมันก็พอได้ใช้อยู่ก็สิว่ารักได้อยู่ละหมื่นกว่าอยู่
ได้อันเนาะ
บ่ได้ใส่ติ
ครับผม ครับแม่น แต่ว่าบางเดือนก็คือว่าน่ะตะกี้ก็บ่ถึงดอก <laughs> กันบ่ได้เพราะ
โอ้แต่เพจเพจปลอมคนก็ติดตาม
เนาะสามแสนสามแม่เห็น
ก็เถอะ
อืมเราก็อยู่ได้อยู่
แล้วไหม ครับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ขอบคุณอะไรนะอันครับผมไม่เยี่ยมไม่ยามแล้ว
ครับผมครับครับครับได้ได้ครับ ครับมาเยี่ยมมายามได้ครับพี่
ครับผม
จากมากับมาโลด
โอ้ยเอเอเมนมาหายันเดี๋ยวบ่นี่
มา เออ <laughs> ครับ
เห็นแต่ได้เก็บที่แล้วผลละมวนขึ้น
ครับโอ้ยผมนึกว่าแม่นอันสิแม่นอัน เอฟ ซี แล้วเมื่อกี้ขี่รถเก๋งมาใช่ป่ะ อันสมาลักษณะแบบ
ยันมาเดี๋ยว
คุณครูติดอันนี้คุณครูกอยอยู่พระรามสาม
โอ้โอ้ที่โอ้ที่ครับครับ
ถ้าเจ้าทำงานเป็นครู่ก็เจ้าติดตามก็ได้หัวเจ้าละ
อ๋อ ที่
เอาเอาไปไว้กว่ามันสิเสีย
ครับผมโอเคครับโอเคครับ
เอามันสิเสีย อุ
ครับครับ
้ยถุงแกง
อันนี้อันนี้มาน้ำกันเลยครับเมื่อกี้ท่านออกมาจากรถมั้
บัวครับมาน้ำกันนี่ละ
โอ้ <laughs> มาน้ำกัน
ตามเลย
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปไว้ก็เข้ากันเด้อ
ครับครับเอาเรื่องกินไปไว้กวน
ครับนี่ก็ เอฟ ซี มาเพื่อนมาจากคำม่วงครับนี่อำเภอคำม่วงกสินครับ
ขโมยด้วยครับ
เอฟ ซี หลายมือนี่
บ่ล่ะไฟฟ้า
ดีใจครับ
ไฟฟ้ามีบ่นี่แน่
มีครับมี ขอบคุณขอบใจมากๆเด้อครับ สำหรับอ่าพี่วันฉลองครับนักมวย ของกาฬสินธุ์เนาะคนดัง ซื้อกับเขากับน้ำมาฝากครับ โอ้ รถเก๋งสองคันนี่ บ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์แหล้วครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ สวัสดีครับผม ครับอ่าขอบคุณ อ่าพี่ วันฉลองมากๆนะครับที่เป็นมากก็มูเพิ่นหันครับขี่รถเก๋งมา <laughs> เพิ่นเป็นนักมวยครับเพิ่นซื้อ กับเขามาฝากครับ ครับนี่ปิ้งปลาพุ่นนะโอ้ยปิ้งปลา สุดยอดเลยครับโอ้ขอบคุณมากๆเด้อครับขอบคุณเพิ่นมากๆครับผม อ่า มีปิ้งปลา มีแจ่วปลาเด็กบองครับนี่ครับ แจ่วปลาเด็กบอง กับมาเที่ยงๆพอดีเลยกินข้าวเที่ยงพอดีแจ่วปลาเด็กบอง สามกระปุก แจ่วปลาเด็กบองสามกระปุกครับ อันนี้ยังวะ นี่ครับ อ่าอันนี้เป็นออมมั่งเป็นแกงครับนี่แกงบักฟัก แกงบักฟักใส่น่าจะเป็นไส้ไก่ครับนี่แกงบักฟักไส้ไก่ โอ้แน่นอนขนาดเลยเพิ่นนี่ เพิ่นมาเยี่ยมมายามซื้อของมาฝากผมครับ ขอบคุณเพิ่นมากๆครับนี่แกงหน่อไม้ครับนี่ เดี๋ยวจะเทใส่ถ้วยเนาะ กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เออ มามากินข้าวเที่ยงกันพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นนักมวยเด้ครับนักนักมวยดัง ของจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ชกมวยมาเพิ่นก็เคยชก เคยได้รับอ่า นั่นแหละครับเคยได้รับรางวัล มาแล้วครับ รับรางวัลเข็มเข็มกัดนักมวยนะครับ เคยชกอยู่ <coughs> ไอ้นี่ครับเคยชกอยู่สนามมวย เวทีมวย ถ่ายทอดทางช่องเจ็ดสีครับ นี่ครับแกงน้องใหม่เพิ่น ข้าวเหนียว พอดีกินข้าวเที่ยงพอดีมากครับมากินข้าวกันครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องขอบคุณขอบใจ FC มากๆครับ สำหรับ FC พี่วันฉลองครับ ครับเพิ่นเพิ่นเป็นนักมวยเพิ่น ซื้อของมาฝากครับมาเยี่ยมมายามมึงได้เด้ครับ <laughs> โอ้ขี่รถเก๋งคันงามนี่ครับ คันสีขาว อืมครับ ใส่ อาจจะเป็นพวกปลาในมั้ง อืมปลาเด็กบวงเพิ่น แล้วแซ่บบ่ปลาเด็กบวงเพิ่น แกงไก่ ครับเนี่ยแกงไก่แกงไก่แกงไก่บ้านใส่บักฟักนี่ ครับ มันครับแกงหน่อไม้บ้าง ลองแกงหน่อไม้บ้างครับ แกงหน่อไม้ โอ้ แกงแกงหน่อไม้ใส่หอดบวบๆอันนี้
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
<laughs> อ๋อขอทาอยู่ครับ แกงน้องแกงหน่อไม้เพิ่นก็แซ่บเด้มีแต่แนวแซ่บๆ แกงใส่ หอดผักขาใส่หอดบวบ ใส่หอดเห็ดฟางครับ แซ่บอยู่ครับ อืม
เดี๋ยวลองมาครับ
อันนี้แกง แกงฟักใส่ไก่บ้านครับใส่ใส่ไก่บ้าน แขกไปไทยมามาเยี่ยมเยียนผมกะพวก FC ครับ เปิดพัดลมกันนะฮ้อน กินไปกินมาฮ้อน สดน้ำแกงไก่เป็นฮ้อนครับ อากาศฮ้อนนะแห้งเหี่ยแตกครับ <laughs> คนก็ฮ้อนไปนำ